ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิ มาชมราคาควายงามของพ่อเลิศเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 8 พฤษภาคมครับผม 2564 เดี๋ยวเราไปชมน้ำกันเลยครับผม ผู้ใดทุนหน่อยเด้อครับเด้อ FC ครับผมไปเลยครับสวัสดีครับพ่อเลิศครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับผมควายตัวนี้เป็นสายเลือดยังครับผม
หลานเพชรอุดร
ลานเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
หลานเพชรอุดร
นี่ครับเบิ้งหน้าตาเด้อครับเด้อตาแต้มเกี้ยมจำ คออ่องถุงน่องขาวครับผม หัวหมอท้องเด้อครับเด้อ ใบหูนี่ฟ้อนล้ำบ่พอ
ว่าลำงอหยิก
ใส่โชว์เบิ้งจากหน่อยด้วย
งามหยิกสวย
นี่ครับผม เบิ้งดีๆครับผม นี่ครับผมไม่ได้เอาเข็มหยิบไปเด้อครับนี่ ข้างหนึง มันเป็นโดยธรรมชาติสายเลือดเด้อครับเด้อ นี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อตาแต้มเกี้ยมจำครับผม หัวหมอท้องเด้อครับควายแม่ลูกนี่คมผู้หรือแม่นี่ตัวทูนี่
ลูกซ้ายลูกซ้าย
ลูกสายลูกสายเนาะครับเนาะ โอ้คือสูงสิบ่สูงก็แม่ซะติ
ซ้ายสูง
นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดครับผมกิ้งก้างสอบถามพอเลือดได้เด้อครับเด้อ
ลูกแรกไว้ลูกแรก
ควายลูกแรกกันบ่ครับนี่
แรก
ความสูงบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
ความสูงบ่หลาย
ความสูงบ่หลายครับผมความสูงบ่หลายความสูงสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
128บวก
128เด้อครับเด้อ แม่ลูกครับผมลูกแรก ตัวที่สองในท้องแต่พอท่านได้ทับนี่ครับผม แม่นี่ซื้อว่าจังไหนครับนี่
ว่าแม่ น้ำเพชร
แม่น้ำเพชร
น้ำเพชร
ว่ามันเครื่องเอวอะ <laughs> แข้งขาใหญ่ดีเลยครับเด้อ หู้บ่ครับผมกล้วยตัวนี้
หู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 คัก
นี่นะครับเด้อ
หูคักกินยากิน
แม่ลูกครับผม ลูกซ้ายครับผมเป็นลูกซ้าย
หางใหญ่หางลาม
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมลูกหลานเพชรอุดรนะครับเนาะ นี่ครับนี่เลยครับเด้อ โอ้ยนมกังกะเบื้องบั้นท้ายครับผมจำบะจำบะ เงาหางครับผม ยาวดีเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะ ขอเบอร์โทรศัพท์มีบ่นี่
มีอยู่ครับ
เบอร์ใดครับผม
088
088
7344
7344
695
695พอเลิศเด้อครับเด้ออยู่บ้านเดียวกันครับผม
บ้านม่วงแก้วม่วงแก้ว
ตำบลอำเภอ
ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับผมโคมแม่ลูกนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
68,000 บาท
68,000 บาทเนาะครับเนาะ
พร้อมส่งพร้อมส่ง
ครับผมราคานี่คือพร้อมส่งครับผม หัวหมอท้องเด้อครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผมสายเลือดเพชรอุดร
ใครมีเงินหน่อย
ผู้ใดเงินหน่อยทุนหน่อยเด้อครับเด้อกิ้งกลางสอบถามพ่อเลิศได้ครับผม กล้วยแม่นี่ครับผม ท้ายนี่ฮอด130แล้วล่ะครับผม130กว่าแล้วแต่ว่าหนายัง28อยู่นะครับเนาะ
ยังสิสูงอีกอยู่
สีสูงอยู่นะครับลูกตัวแรกนี่ครับลูกตัวแรก ซื้อแม่น้ำเพชรเนาะครับเนาะ นี่ครับผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อเลิศได้เด้อครับเด้อ ควายอยู่บ้านม่วงแก้วครับผม บ่ไก่บ่ไก่ครับผม หรือสิมาเบิ่งตัวแท้ก็ได้เนาะครับเนาะ
มาเบิ่งตัวแท้ก็ได้
เบิ่งตัวแท้ก็ได้ครับผม นี่ครับโอ้งามดีครับผมเล็บดี มันทายดี น้อยๆนี่ซื้อว่าจังไดมีชื่อเสียงเรียงนามไปเนี่ย
ปังไอ้ปัง
ไอ้ปังไว้ติ
ไอ้ปัง
นี่นะครับผม ขวนดีป่ะครับนี่เด้อขวนครับผม
ขวนดี
ขวนดีครับจอมไหลครับผมนี่
งาม
ครับผมขวน ใบหูฟ้อนล้ำครับผม ขอตันดีนะครับเด้อ กินหญ้าเก่งนะครับเนี่ยแม่นบ่เนี่ย
หญ้าเก่ง
กินหญ้าเก่งนะครับ FC ครับผมท่านใดสนใจกิ้งก้างสอบถามเอาอีกนะครับเบอร์โทรศัพท์
088
088
73
73
44
44
695
695ราคา68,000นี่พร้อมส่ง
68,000
กิ้งกลางสอบถามพ่อเลิศได้เด้อครับเด้อ ข้าสั้นก็เท่านี้นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับผมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจดีเด้อครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ